หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นห้าค่ะคุณพี่ผู้ชายบอกว่า อย่างอื่นเนี่ยไม่ยอมแต่เรื่องนี้ต้องขอบอกว่าอย่ายอมด้วยเช่นเดียวกันนะคะพี่ล้านหกแสนสองหมื่นห้านับหนึ่งล้านหกแสนสามค่ะสามศูนย์แปดล้านหกแสนสามนับหนึ่ง ล้าน หกแสนห้าหมื่นบาทค่ะศูนย์เก้าหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทกลับมาที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะคุณพี่คะคุณพี่อย่างอื่นแข่งได้ยกเว้นหัวใจของพี่ค่ะต้องยิ่งใหญ่ไว้ค่ะพี่ต่อไว้ค่ะพี่ล้านหกแสนห้าหมื่นบาทและตามมาด้วยสามศูนย์แปดล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะนับหนึ่งค่ะล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนับสองค่ะคุณเสียต่อไหมคะเสียคะด้านหลังเขาเอาจริงหนูก็เชื่อว่าเสียเอาจริงเช่นเดียวกันนะคะไม่อย่างนั้นเสียไม่มาจนถึงขนาดนี้ล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพันบาทอยู่ที่หมายเลขสามศูนย์แปดด้านหลังรออยู่ค่ะ อ่าศูนย์ศูนย์หนึ่งมาต่อค่ะล้านหกแสนหกค่ะคุณพี่คะทิ้งห่างล้านเจ็ดได้ไหมคะพี่ล้านเจ็ดได้ไหมคะลองดูที่จะไปไหมพี่เอาไหมคะว่าไงดีเอ่ยเป็นหนูหนูเอาค่ะพี่ในฐานะที่เราตั้งใจมาของจริงแล้วค่ะพี่สามศูนย์แปดล้านเท่าไหร่คะ เจ็ด อีกห้าพันนะคะได้ค่ะ ล้านหกแสน ว่าจะต้องได้ไปถ้าไม่ได้เลขนี้คุณพี่เขาไม่ยอมกลับบ้านนะคะสามศูนย์แปดล้านเจ็ดแสนบาทนับครั้งสุดท้ายค่ะจบขายเคลียร์ คุณเสียถึงกับต้องดื่มน้ำย้อมใจนะคะรู้สึกปวดหัวใจไปถึงเส้นเลือดขอดด้านหลังเลยนับ สามค่ะยินดีด้วยสุดยอดจริงๆนะคะท่านผู้นี้หมายเลขสามศูนย์แปดค่ะคอระฆังกอไก่ระฆังทองก้องกังวานหนึ่งตัวเดียวล้านเจ็ดสามศูนย์แปดป้ายสีชมพูค่ะ